สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมสตาร์ทอัพบางเจ้าที่แบบไอเดียดูดีมากเลยนะ หรือได้เงินทุนมาแล้วด้วยซ้ำแต่สุดท้ายเออกลับต้องปิดตัวไป วันนี้เราจะมาลองคุ้ยหาคำตอบกันแบบเจาะลึกเลยครับ โดยดูจากข้อมูลวิเคราะห์สตาร์ทอัพเยอะมาก เพื่อให้เข้าใจจริง ๆ ว่าอะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้พวกเขาไปไม่ถึงฝัน
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ คือความล้มเหลวเนี่ยมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องโชคไม่ดีนะคะ ส่วนใหญ่มันเป็นผลจากปัญหาหลาย ๆ อย่างที่ค่อย ๆ สะสมมา จากการศึกษาเอ่อที่เรียกว่า post-mortems หรือบทเรียนหลังความตายของ Startup เนี่ยที่ CB Insights เขาทำไว้ เขาพบรูปแบบความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆ น่าสนใจมากค่ะ
อ๋อ น่าสนใจครับ งั้นเราเริ่มที่สาเหตุอันดับหนึ่งเลยไหมครับ ที่เขาบอกว่าเจอบ่อยสุดถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลย คือการสร้างสิ่งที่ตลาดไม่ต้องการ อันนี้นี่เหมือนเป็นกับดักคลาสสิกเลยนะ คือทุ่มเท ทุ่มแรง ทุ่มเงินสร้างของออกมา แต่สุดท้ายแบบไม่มีใครอยากได้ หรือรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับเอ่อพยายามจะแก้ปัญหาที่ไม่มีอยู่จริงนะคะ หรือสร้างของที่เหมือนแค่วิตามิน คือมีก็ดีไม่มีก็ได้ ไม่ได้เป็นยาแก้ปวดที่ลูกค้าแบบขาดไม่ได้จริง ๆ ส่วนใหญ่มันเกิดจากการที่ผู้ก่อตั้งอาจจะอินกับไอเดียตัวเองมากไปหน่อย จนลืม หรือไม่ได้ตรวจสอบให้แน่ใจจริง ๆ ว่า เฮ้ย ตลาดต้องการหรือเปล่าลูกค้าเข้าใจไหม
มีตัวอย่างไหนที่แบบชัดๆ เจ็บๆไหมครับ
อืม ที่ชัดมากและคนพูดถึงเยอะก็ Juicero ไงคะ
อ๋อ เครื่องคั้นน้ำผลไม้ไฮเทคไฮเทคอันนั้น
ใช่ค่ะ ราคาตั้งเกือบ สี่ร้อย ดอลลาร์ ระดมทุนไปตั้ง ร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญนะคะ แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด
เพราะอะไรนะครับ
เพราะคนไปเจอว่า ไอ้ถุงน้ำผลไม้ของเขาเนี่ย เอามือบีบเอาก็ได้ผลเหมือนกัน ไม่ต้องใช้เครื่องแพง ๆ เลย
โห อันนี้เป็นบทเรียนเรื่องการฟังตลาดที่แบบแพงมากจริง ๆ นะครับ
แพงมากค่ะ ต่อมาเหตุผลอันดับ สอง ที่เจอประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเรื่องเงินหมด แต่ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่าเงินหมดเนี่ยมักจะเป็นแค่อาการปลายทาง
อ๋อ คือไม่ใช่ต้นเหตุจริง
ส่วนใหญ่ไม่ใช่ค่ะ ปัญหาที่แท้จริงมันมักจะซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น คือการบริหารจัดการกระแสเงินสดที่อาจจะผิดพลาดไป มีข้อมูลจาก ยู เอส Bank บอกว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ของธุรกิจเล็กที่ล้มเหลวเนี่ย มีปัญหาเรื่องการจัดการกระแสเงินสดโดยตรงเลยนะคะ
ๆ โห แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากนะครับ แสดงว่าเรื่องบริหารเงินนี่สำคัญจริง ๆ อาจจะเป็นจุดที่ผู้ก่อตั้งสายเทคบางที เอ่อ เผลอมองข้ามไป
ใช่เลยค่ะ แล้วปัญหากระแสเงินสดเนี่ยมันก็มักจะโยงกับปัญหาพื้นฐานอื่น ๆ อีกนะคะ เช่น โมเดลธุรกิจมันอาจจะไม่ work ตั้งแต่แรก คือคำนวณต้นทุน หาลูกค้าหรือ CAC เทียบกับเอ่อมูลค่าที่ลูกค้าจะสร้างให้หรือ แอล ที วี แล้วมันไม่คุ้ม
หมายถึงหาลูกค้ามาแพง แต่กว่าจะได้กำไรคือลูกค้าหนีไปแล้วอะไรแบบนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องการตั้งราคา การคุมต้นทุน อันนี้ก็เจอราวๆ สิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือบางทีก็คือขาดโมเดลธุรกิจที่ชัดเจนไปเลย อันนี้ก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์พอเป็นแบบนี้บริษัทก็เลยเผาเงินเร็วเกินไป ไม่มีเงินพอจะไปลงทุนส่วนที่จำเป็นจริง ๆ หรือพัฒนาต่อ สุดท้ายก็ระดมทุนเพิ่มไม่ได้ แล้วก็จบที่เงินหมดจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แสดงว่าเงินหมดนี่เป็นปลายเหตุจริง ๆ ที่เกิดจากปัญหาอื่นมาก่อน อืม งั้นมาดูอันดับ สาม ปัจจัยเรื่องคนหรือทีมงานที่ไม่เหมาะสม อันนี้ก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์คำว่าทีมไม่เหมาะสมนี่มันกว้างเหมือนกันนะครับ มันหมายถึงอะไรได้บ้างครับ
ก็อาจจะหมายถึงทีมขาดทักษะสำคัญบางอย่างไป เช่น มีแต่คนเก่งเทคนิค แต่ไม่มีคนทำเรื่องการตลาดหรือเรื่องขายเลย หรือการบริหารภายในทีมอาจจะมีปัญหา รวมถึงพวกความขัดแย้งกันเองในหมู่ผู้ก่อตั้ง หรืออาจจะขัดแย้งกับนักลงทุน อันนี้ก็เป็นสาเหตุราวๆ สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
มีเรื่องอื่นเกี่ยวกับคนอีกไหมครับ
มีค่ะ อีกเรื่องที่น่าสนใจคือภาวะหมดไฟหรือ burnout ของตัวผู้ก่อตั้งเอง อันนี้ก็มีส่วนถึง แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โห ไม่น้อยเลยนะ
ค่ะ มันก็เลยตอกย้ำคำพูดที่ว่า เวลาลงทุนเนี่ยให้เลือกลงทุนที่คนขี่ไม่ใช่ที่ม้านะคะ
อ๋อ หมายถึงให้ดูที่ตัวคนทำเป็นหลัก
ใช่ค่ะ เพราะทีมที่ดีเนี่ย บางทีไอเดียธรรมดาธรรมดาเขาก็อาจจะพลิกให้มันสำเร็จได้ แต่ถ้าทีมไม่ดีต่อให้ไอเดียดีแค่ไหนก็อาจจะทำพังได้เหมือนกัน
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ ทีนี้นอกเหนือจาก สาม ปัญหาหลักที่เราเจาะลึกไปแล้วเนี่ย มันยังมีกับดักอื่น ๆ อีกไหมครับ ในเชิงกลยุทธ์หรือการดำเนินงาน
มีแน่นอนค่ะ ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่สำคัญไม่แพ้กัน อย่างแรกเลยคือเรื่องการแข่งขัน แพ้คู่แข่ง อันนี้เจอประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้เข้าใจได้ครับ อาจจะเจอรายใหญ่กว่า เร็วกว่า ทุนหนากว่า
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็เป็นเรื่องตัวผลิตภัณฑ์เองที่ไม่ดีพอ มีบั๊กใช้งานยากไม่ตอบโจทย์ อันนี้ก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ซึ่งผมเดาว่าปัญหาผลิตภัณฑ์ไม่ดีก็น่าจะมาคู่กับการตลาดที่ล้มเหลวด้วยหรือเปล่าครับ ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ของไม่ดีจริงแถมสื่อสารคุณค่าออกไปไม่ได้ หรือเลือกช่องทางผิดก็ไม่มีใครเห็นคุณค่าอยู่ดี แล้วก็มีอีกประเด็นคือไม่ยอมปรับตัว อันนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์คือยังไงก็ยึดติดกับไอเดียเดิมไม่ฟังเสียงตลาดเลยว่าเขาเปลี่ยนไปทางไหนแล้ว
มีอีกเรื่องที่ผมได้ยินบ่อยๆ คือการขยายธุรกิจเร็วเกินไป หรือที่เรียกว่า premature scaling อันนี้เป็นสาเหตุสำคัญจริงๆไหมครับ
อันนี้น่ากลัวมากค่ะ มีรายงานจาก Startup Genome บอกว่า Startup กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ล้มเหลวเพราะเหตุนี้เลยนะคะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ เพราะอะไรครับ
ก็คือรีบขยายตัวเร็วเกินไปค่ะ เช่น รีบจ้างคนเยอะๆ เปิดออฟฟิศใหญ่โต ทำการตลาดหนักๆ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว โมเดลธุรกิจหรือ Product Market Fit มันยังไม่นิ่งเลย ยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าทำเงินได้จริงไหม มันเหมือนเราพยายามสร้างบ้านชั้น สอง ชั้น สาม ทั้งที่ฐานรากข้างล่างยังไม่แข็งแรงเลย สุดท้ายก็คือเผาเงินมหาศาลไปเปล่าๆ แล้วก็ล้มไปในที่สุดค่ะ
โห ฟังดูแล้ว ความล้มเหลวของสตาร์ทอัพนี่มันซับซ้อนจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเลย แต่เป็นส่วนผสมของหลาย ๆ อย่าง ทั้งเรื่องตลาด การเงิน คน แล้วก็กลยุทธ์ เป็นบทเรียนที่ราคาแพงมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นบทเรียนราคาแพงจริง ๆ ดังนั้นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ที่อยากจะชวนให้ลองคิดต่อกันนะคะ ก็คือเมื่อเราเห็นหลุมพรางต่าง ๆ เหล่านี้แล้วเนี่ย มีสมมุติฐานข้อไหน เกี่ยวกับไอเดียธุรกิจใหม่ ๆ ที่เราอาจจะกำลังคิดอยู่ หรือที่เราเห็นว่ามันดูดีมีอนาคตมาก ๆ ที่เราควรจะต้องแบบเอ่อตั้งคำถามกับมันท้าทายมัน แล้วก็ตรวจสอบมันเป็นอันดับแรกเลยก่อนที่เราจะตัดสินใจทุ่มเททรัพยากรทั้งหมด ลงไปอย่างจริงจัง ลองเอาไปคิดกันดูนะคะ
ติดตามมุมมองใหม่จากงานวิจัยเพื่อคนทำธุรกิจ จากเพจเชียงใหม่เมืองปราบเซียนได้ สาม ช่องทาง คือ Facebook Instagram และช่องทางเว็บไซต์ แล้วเจอกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีครับ